ก็เป็นสูตรดีๆอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่เป็นโปรตีนไข่แล้วก็โปรตีนจากนมนะจ๊ะ เสริมสร้างให้พืชมีความหวานกรอบนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะ เวลานี้ห้าโมงเย็นจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ อากาศมืดครึ้มมากๆ เนื่องจากฝนมันเหมือนจะตกนะคะ สูตรเขียวนมไข่ที่แคทตั้งใจจะให้เป็นสีเขียว แต่ปัจจุบันเมื่ออายุจะครบสองเดือนนะคะ เขาก็กลายเป็นสีแดงอย่างที่ทุกคนเห็นนี้ มันเป็นแดงที่ชัดมากๆก็คือเป็นแดงน้ำตาลอมม่วง เนื่องจากเขาเพิ่งเปลี่ยนสีจากสีเขียวมาเป็นสีแดงนะคะ ดังนั้นเขาจะมีความเป็นน้ำตาลอมม่วง แล้วมันจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่นับรวมกับขวดที่มีตะกอนนอนก้นค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ อย่างขวดนี้นะคะ มันมีปริมาณตะกอนที่ค่อนข้างนอนก้นค่อนข้างเยอะ ตะกอนที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ มันเป็นสารอาหารที่จุลินทรีย์ทำการย่อยแต่ยังย่อยไม่หมดทีเดียว เนื่องจากเขามีพวกโปรตีนจากนม แล้วก็ไข่แดงนะคะ ซึ่งเป็นความมันที่เกิดขึ้นระหว่างอาหารสองสูตรนะคะ มีปริมาณค่อนข้างมาก ดังนั้นสูตรนี้นะจ๊ะ ถ้าเราใส่อาหารในปริมาณที่พอดีนะคะ เขาก็จะย่อยได้ไว สีเขาก็จะใสนะจ๊ะ สำหรับคนที่ได้สูตรนี้ไปแล้วต้องการนำไปขยาย วิธีการทำอาหารเลี้ยงเชื้อแบบที่แคทจะทำให้ทุกคนดูในวันนี้ มันก็จะช่วยย่นระยะเวลาให้เป็นได้ไวขึ้นนะคะ ในการทำสูตรนมสดนะคะ ถ้าเขายังไม่เน่าเนี่ย การย่อยของเขามันก็จะช้า หลายท่านเคยทำตามนะคะ เมื่อปีที่แล้วแคทได้ทำสูตรนมวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะให้ทั้งเขียวแล้วก็แดงนะคะสำหรับสูตรนมสดที่ใช้นมวัวนะคะ ที่ตั้งวางไว้ให้มันเน่าผสมกับผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นั่นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่แคทพาทุกคนทำเมื่อปีที่แล้วสำหรับปีนี้นะคะ แคทก็ใช้โปรตีนทั้งสองชนิดนะคะ ทั้งนมวัวแล้วก็ไข่แดงนะจ๊ะ นี่ไข่แดง แคทก็ ตอกใส่ในถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นไข่แดงไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ออกมาสีสวยๆต้องเป็นไข่แดงของไข่เป็ดนะคะ จะให้ความอมม่วงได้สวยมากกว่า ส่วนไข่แดงของไข่ไก่นะคะ ก็จะให้ความอมม่วงได้เหมือนกัน แต่ว่าจะน้อยกว่าไข่เป็ดนิดนึงนะจ๊ะ ก็ต้องลุ้นเอาว่าขวดไหนจะอมม่วง ขวดไหนจะอมน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอาหารเลี้ยงหัวเชื้อสำหรับสูตรแดงนมไข่หรือเขียวนมไข่ของแคทในวันนี้กันนะจ๊ะ วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ ดัดแปลงมาจาก อี พี หนึ่งเก้าสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลย
ค่ะ อุปกรณ์ด้านหน้านะคะ ก็จะมีขวดเปล่าหนึ่งขวดนะคะ เมื่อสักครู่แคทกรอกเอาเศษที่เหลือๆนะคะ มาใส่ในขวด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ ก็สมมติว่าทุกคนได้หัวเชื้อจากแคทไปแล้วขนาดขวด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้คือกรณีการทำอาหารเลี้ยงเชื้อสำหรับสูตรแดงนมไข่หรือเขียวนมไข่สูตรนี้นะจ๊ะ สีที่ได้นะคะ ช่วงแรกๆก็เป็นสีเขียวและต่อมาก็กลับมาเป็นสีแดงนะคะ ดังนั้นเมื่อเราทำสูตรนี้นะคะ เขาก็จะสามารถให้ได้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ ถึงแดงน้ำตาล ถึงแดงน้ำตาลอมม่วงนะจ๊ะ เขาก็จะให้หลากหลายสีเนาะมีหัวเชื้อนะคะ มีนมสดนมวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นเป็นรสจืด ไม่ใช่รสหวานแต่อย่างใดใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้แคทใช้ของไชเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ไข่แดงของไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะจ๊ะ หรือใครมีไข่แดงของไข่ประเภทใดก็ทดลองทำได้เนาะ อันนี้แคทเตรียมไข่แดงมาไว้แล้วนะคะจำนวนหนึ่งฟอง ทีนี้แคทจะมาผสมนะคะ ด้วยการเทนมสดลงไปก่อนนะจ๊ะ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยไข่แดงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อไข่แดงกับนมสดอยู่ในขวดแล้ว เราก็ทำการเขย่าจ้า โอเคค่ะ เมื่อเราเขย่าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมหัวเชื้อนะคะ ที่เราได้มานะคะ เทลงไปได้เลยจ้า
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเลี้ยงเชื้อสำหรับสูตรเขียวนมไข่หรือแดงนมไข่ของแคทในวันนี้นะจ๊ะวันนี้ก็คือพาทุกคนมาทำอาหารเลี้ยงเชื้อเขาเฉยๆนะเราทำแบบนี้มันจะต่างจาก อี พี หนึ่งเก้าสอง ตรงที่ว่าแคทไม่ได้เติมน้ำเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันเพิ่มปริมาณอาหารเลี้ยงเชื้อ แต่ว่าเราต้องการความเข้มข้นของอาหารเลี้ยงเชื้อสูตรนี้นะคะ เราก็ใส่เพียงแค่ไข่แดง นมกล่องหนึ่งกล่องนะคะ หรือใครจะใช้เป็นขวดก็ใช้เพียงหนึ่งขวดเท่านั้นนะคะ เอาเป็นขวดปริมาณให้เทียบเท่ากับนมกล่องก็พอนะคะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อที่ได้ไปนะจ๊ะหมักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ ให้ไข่ภายในขวดนี้นะคะ มีความเน่าให้เกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าในนมสดนะคะ เขาจะมีความเน่าแล้วก็เขาจะย่อยตนเองค่อนข้างช้านะคะ เมื่อเรานำเขาไปทำเพียวๆเนี่ย ระยะเวลาในการเริ่มเป็นสีต่างๆ ก็จะช้ากว่าสูตรอื่นๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสำหรับสูตรนี้นะคะ เขียวนมไข่หรือแดงนมไข่ จะเรียกเขาสูตรนมไข่แล้วกันนะคะ ก็เป็นสูตรดีๆอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่เป็นโปรตีนไข่แล้วก็โปรตีนจากนมนะจ๊ะ เสริมสร้างให้พืชมีความหวานกรอบนะคะ ทุกคนจะใช้ฮอร์โมนนมสดในการบำรุงพืชให้มีความหวานกรอบอยู่แล้วเนาะสำหรับแคทนะคะก็จะปรับนำทั้งโปรตีนจากไข่แดงนะคะ แล้วก็โปรตีนจากนมสดนะคะ มาผนวกรวมกัน แล้วก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วแคทก็ได้ออกมาทั้งเขียวแล้วก็แดง ซึ่งตอนนี้สีเขียวมันก็ได้หายไปแล้วนะคะ ก็กลายเป็นสีแดงแทน ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าได้สีเขียวก็ดีเนาะ <laughs> สีเขียวเน้นบำรุงใบพืชนะคะ ก็ สีแดงก็เน้นย่อยบำรุงดินบำรุงรากลำต้นแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะ เมื่อเขาเป็นได้ที่แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้หัวเชื้อที่มีสีแดงเข้มข้นในลักษณะแบบนี้อายุ สอง เดือนขึ้นไปเหมาะที่จะใช้กับพืชนะคะ เราก็ตักเพียง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ป๊อกกี้ป๊อกกี้ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะ ใส่เพียง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะนำไปฉีดพ่นบำรุงใบพืชได้ มันก็จะช่วยเสริมให้พืชมีความหวานกรอบเช่นเดียวกัน เนื่องจากอาหารของเขาคือไข่แดงแล้วก็นมสดนะคะ เมื่อทำออกมาเป็นลักษณะของตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะใช้ฉีดบำรุงได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเป็นฮอร์โมนนมสดเนี่ยเขาจะมีความหอมหวานบางทีมันก็เรียกแมลงชนิดอื่นมาลุมต้นพืชของเรา ดังนั้นแคทก็เลยประยุกต์มาเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็ใช้นมสดบวกกับไข่แดงนะคะเป็น double โปรตีนที่ดีมากๆสำหรับพืชของเรานะคะ มาเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เกิดเป็นสีสวยๆในลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราไปฉีดลดบำรุงพืชมันก็ง่ายสะดวกขึ้นแล้วก็ไม่เรียกแมลงบางชนิดมาลุมใบ เพราะว่ามันไม่มีความหอมเหมือนกับฮอร์โมนนมสด แต่มันจะมีความ เหม็นอ่อนๆของตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่นะคะ ดังนั้นพืชและแมลงก็จะไม่มาตอมแต่คุณค่าและสารอาหารมีมากกว่าปกตินะคะ เนื่องจากเขามีทั้งไข่แดงแล้วก็นมสดรวมกันนั่นเองจ้า ค่ะสำหรับวันนี้แคทก็นำสูตรดีๆมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้ร่วมกันเพียงเท่านี้นะจ๊ะเราสูตรนี้นะคะ เมื่อเขาอายุครบหนึ่งอาทิตย์แล้วแคทจะพาทุกคนมาทำหัวเชื้อขยายเชื้ออีกทีนึงนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปของแคทก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามไว้นะจ๊ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้ะสำหรับวันนี้ก็นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ